สวัสดีครับ ผมแม็กซ์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมโครงการสราญสิริพระราม 2 โครงการดีไซน์ใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยคอนเซปต์ Modern Farmhouse ครับ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการใหม่ของแสนสิริ โครงการสราญสิริพระราม 2 บ้านเดี่ยวสไตล์ฝรั่งแสนอบอุ่น กรุ่นกลิ่นอายธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยดีไซน์ที่แตกต่างอย่างทันสมัย และฟังก์ชันที่ครบครันตอบโจทย์ครอบครัวรุ่นใหม่ครับ โดยโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนทำเลสวยจากถนนพระราม 2 เลี้ยวซ้ายเข้าซอย สามสิบสาม เพียง สามจุดห้า กิโลเมตรจากถนนใหญ่ครับ และโครงการก็ยังติดเส้นทางคมนาคมสำคัญอย่างทางพิเศษเฉลิมมหานคร ถนนสุขสวัสดิ์ อนาคตยังใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางปะแก้ว แถมยังใกล้กับสถานีสำคัญมากมาย เช่นโรงเรียนรุ่งอรุณ มอเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เซ็นทรัลพระราม 2 โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล และโรงพยาบาลนครธนครับ และทางโครงการเนี่ยยังให้ส่วนกลางมาแบบครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ คลับเฮาส์สไตล์ Modern Farmhouse ต้อนรับด้วยล็อบบี้แบบ Open Space เปิดรับลมธรรมชาติ และยังมีสวนสีเขียวแสนร่มรื่นให้บรรยากาศสบายๆสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่ ห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครัน สามารถวิ่งออกกำลังกายพร้อมดูวิวสระว่ายน้ำและสวนได้อย่างเต็มอิ่มเลยครับ และยังมี Co-working Space ให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานสุดบรรเจิดด้วยครับ โครงการสราญสิริพระราม 2 เขามีพื้นที่ประมาณ สามสิบห้า ไร่ครับ บ้านเดี่ยวทั้งโครงการเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตารางวา มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยูนิตครับ โดยทางโครงการเขามีแบบบ้านให้เลือกถึง สี่ ขนาดด้วยกัน โดยแต่ละแบบจะตั้งชื่อตามดอกไม้ครับ บ้านที่นี่จะมีฟังก์ชันพิเศษมากมาย เช่น Bay Window Extraordinary Landing Space และมุมพักผ่อนที่ชานพักบันไดที่มีทุกรุ่น บ้านหลังแรกมีชื่อว่า Cosmos ให้พื้นที่ใช้สอยถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก พร้อมโถงพักผ่อนที่ชั้น สอง มีพื้นที่รับประทานอาหาร ห้องครัวไทย พร้อมที่จอดรถในร่ม สอง คันเลยครับ หลังต่อมาคือ Aster มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก พร้อมโถงพักผ่อนที่ชั้น สอง มีพื้นที่รับประทานอาหาร ห้องครัวไทย พร้อมที่จอดรถในร่ม สอง คันเลยครับ ส่วนหลังต่อไปมีชื่อว่าไลแลก ให้พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก พร้อมโถงพักผ่อนที่ชั้น สอง มีพื้นที่รับประทานอาหาร ห้องครัวไทย พร้อมที่จอดรถในร่ม สอง คันครับ และหลังสุดท้ายใช้ชื่อว่ามูเก้ มีพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยสาม ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก มีพื้นที่รับประทานอาหาร ห้องครัวไทย และที่จอดรถในร่ม สอง คันครับ ซึ่งบ้านแต่ละหลังในโครงการนะครับ ได้รับการออกแบบบนคอนเซปต์ Modern Farmhouse โดดเด่นที่ดีไซน์มีเอกลักษณ์ หลังคาที่ใช้เป็นหลังคาทรงจั่ว ที่จะช่วยให้รู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย มี outdoor wall lamp ดูทันสมัยสุดๆ บริเวณ main entrance ยังออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัวและเพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านมูเก้นะครับ และนี่ก็ส่วนด้านในของบ้านมูเก้นั่นเองนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยโปร่งโล่งสบายมากๆ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ living room ซึ่งสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยครับ บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นแล้วก็กว้างขวางมากๆเลย ส่วนด้านหน้าของผมเนี่ยจะเป็นบริเวณสวน ซึ่ง connect กับทาง living room ทางด้านขวาของผมเนี่ยจะเป็นโซนของ dining และด้านในเนี่ยจะเป็นโซนของครัวไทย ทุกโซนเนี่ยจะเชื่อมต่อกัน ซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานของคนในครอบครัวมากๆเลยครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสอง ตามผมมาเลยครับ และจุดเด่นที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ชานพักบันไดครับ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เขาให้มากว้างขวางมากๆ จะทำเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือหรือมุมนั่งเล่นเนี่ยก็ดีมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันครับมีอะไรน่าสนใจตามผมมาเลยครับ หลังจากขึ้นมานะครับเราก็จะเจอกับ Combine Space โซนนี้เนี่ยจะจัดเป็นมุมทำงานหรือมุมพักผ่อนก็ดูลงตัวมากๆเลยครับ มาต่อกันที่ Master Bedroom กันเลยนะครับ ห้องเนี่ยใหญ่สุดๆ ครั้งแรกที่ผมเปิดประตูเข้ามาเนี่ยรู้สึกตะลึงมากเลยครับ ห้องนี้เพดานทรงจั่วสูงโปร่งมากเพราะห้องจัด layout มาได้อย่างลงตัวสุดๆ แถมยังมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มี walk-in closet ให้พร้อมเลยนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยบริเวณนี้มีหน้าต่างบานใหญ่มากๆ มองออกไปก็เห็นบริเวณหน้าบ้านอย่างชัดเจนเลยครับ เขายังมีกระจกเขียวตัดแสงเพื่อช่วยลดความร้อนอีกด้วยนะครับ ขนาดผมอยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้สึกถึงความร้อนด้านนอกเลยนะครับ และนอกจาก Master Bedroom ที่ผมอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ยยังมีอีก สาม ห้องนอน ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ และยังสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งาน หรือจะตกแต่งสไตล์ไหนเนี่ยก็ทำได้หมดเลยนะครับ เพราะเขาออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน เพื่อให้ทุกชีวิตเชื่อมต่อได้ทุกฟังก์ชันเลยครับ และที่สำคัญเนี่ยทางโครงการยังเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะครับ เขามี Lift ยี่สิบสี่ ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Real Time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ มีทั้งเจ้าหน้าที่พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ที่จะตรวจจับในจุดอับสายตา บันทึกทุกการเข้าออกด้วยระบบ วี เอ็ม เอส ให้ความอุ่นใจยิ่งขึ้นในการอยู่อาศัยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโครงการสราญสิริพระรามสอง โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์สุดๆไปเลย ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับ แถมยังมีฟังก์ชันที่ครบครันที่จะทำให้เราและครอบครัวเนี่ยตกหลุมรักบ้านในทุกๆวันเลยครับสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาชมโครงการสราญสิริพระรามสอง ผมมั่นใจได้เลยครับว่าจะต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้แม็กขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ